ในใจลึกๆของเขาอยากกลับเข้ามาคุณมากคนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ คนคนนี้ในใจลึกๆเขาอยากกลับเข้ามาคุณมากๆ แต่เขาไม่กล้ากลับเข้ามาคุณคนคนนี้ เป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่กล้าเข้ามาคุณ ทำไมเขาไม่กล้ากลับมาหาคุณ คนคนนี้เราดูพลังงานไพ่กับเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ในใจลึกๆของเขาอยากกลับเข้ามาคุณมาก แต่ทำไมเขา ไม่กล้าเข้ามาคุณ คนคนนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทำไมเขาถึงไม่กล้าเข้ามาคุณ ทั้งที่ในใจลึกๆเขาอยากกลับมาหาคุณมากๆ คนคนนี้5 ใบนะ จาก คลิปแรนดอม เป็นคลิปโดยรวมนะ ทำไมเขาไม่กล้ามาหาคุณ คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อนเขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขาอยากกลับเข้ามาคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน ใต้สำรับ เขาอยู่กับตัวเองมากคนนี้ เวลานี้ เขาสำนึกบางสิ่งบางอย่าง คนคนนี้ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้มีความนิ่งอยู่กับตัวเองเวลานี้ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้มากคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้คนคนนี้ ทั้งที่ใจของเขามีคุณ อยู่ในใจเขาตลอดเวลาคนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณ เขาเอาคุณจากหัว ของเขาไม่ได้คนคนนี้ เขา ยังมีความรู้สึกเดียวคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบ กันก่อน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกันอย่างมากมาย10ถ้วยกรกฎพิจิกมีนมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตากัน มีความสุขอย่างมากต่อกันชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาอยากกลับไปหาคุณมากๆคนคนนี้เวลานี้จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณเขาไม่กล้าไปหาคุณ เขากลัวคุณไม่ให้อภัยเขา เขารู้สึกว่าเขาทำผิดกับคุณมา เขาอยากจะกลับไปขอโทษคุณทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากกลับไปหาคุณแต่เขากลัวคุณไม่ให้อภัยเขา เขารู้สึกคิดมากเขาคิดเยอะเวลานี้คนคนนี้เรามาขยายไพ่กัน เขาคิดมากเขาคิดเยอะจริงๆคนคนนี้ เขากลัวคุณไม่ให้อภัยเขาเขาคิดถึงคุณมาก จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้เขารู้สึกสำนึกผิด เขาเคยเดินจากคุณมาคนคนนี้เคยเดินหันหลังให้คุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยที่ผ่านมาคนคนนี้ เขาทำกับคุณทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวัง เขาสำนึกผิด คุณกับเขามีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงที่ผ่านมาคุณกับเขามีการ ทะเลาะกันอย่างมากมายห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณสองคนทะเลาะกันอย่างมาก เขาคนนั้นเดินออกจากคุณไปหันหลังให้คุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคุณ เขาอยากกลับมาขอโทษคุณทุกสิ่งทุกอย่างคนคนนี้เป็นคนทางไกลแอมเพอร์เขาคิดถึงคุณคิดถึงความรัก เขาอยากกลับมาคุณมากๆแต่เขากลัวคุณไม่ยกโทษให้เขา คนคนนี้ของคุณ เขากลัวมากๆกลัวคุณจะไม่ให้อภัยเขาจากการกระทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้